สวัสดีครับท่านอาจารย์และท่านคณะกรรมการครับ ผมนายสายชล ประสพสุข อาจารย์ประจำแผนกไฟฟ้าจากวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ครับ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอผลงานวิจัยชื่อชุดฝึกการร้อยสายไฟในท่อ ก่อนอื่นขออนุญาต เล่าความสำคัญและความเป็นมาของปัญหาครับพอที่จะสรุป ความสำคัญและความเป็นมาปัญหาได้ดังนี้นะครับ เนื่องจากว่านักเรียนระดับปวชปีหนึ่งเนี่ยจะต้องเรียน รายวิชาชื่อการติดตั้งไฟฟ้าภายในอาคาร ซึ่งเนื้อหาสาระในการเรียนนะครับ ก็จะมีการติดตั้งระบบไฟฟ้าแบบต่างๆ อย่างเช่น การติดตั้งระบบไฟฟ้าแบบเดินตีกิ๊บกับผนัง การเดินสายไฟร้อยท่อ การเดินสายไฟในช่องเดินสายไม่ว่าจะเป็นราง พี วี ซี หรือรางโลหะเป็นต้น ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ เราได้ค้นพบจากกิจกรรมการเรียนการสอน ในส่วนเรื่องของการติดตั้งการเดินสายไฟร้อยท่อนะครับ ซึ่งการเดินสายไฟร้อยท่อเนี่ย ก็จะพอที่จะสรุปขั้นตอนการทำงานได้ดังนี้ หนึ่ง ออกแบบ layout แนวท่อตามแบบโครงสร้างที่เราต้องการ สอง นะเมื่อออกแบบแล้วก็ต้องทำการติดตั้งบล็อกก่อน และทำการเดินโครงสร้างท่อ สาม เมื่อเดินโครงสร้างท่อเสร็จแล้วก็ต้องทำการร้อยสายไฟในท่อ สี่ ติดตั้งอุปกรณ์และต่อวงจรนะครับ ห้า เข้าตู้ load center ตรวจเช็คทดสอบและก็ส่งงาน นี่คือกระบวนการขั้นตอนการ เดินสายไฟร้อยท่อนะซึ่งกิจกรรมดังกล่าวเนี่ยผู้สอนสังเกตว่าขั้นตอนการร้อยสายไฟเนี่ย สร้างปัญหาให้แก่ผู้เรียนอย่างไรนะเท่าที่สังเกตเนี่ยผลงานของนักเรียนเนี่ยเมื่อตรวจแล้วนะปรากฏว่าพบจุดบกพร่องหลายจุดอย่างเช่น ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับสายไฟนะครับ จะเห็นว่าสายไฟเนี่ยเกิดความเสียหายเกิดความถลอกสายไฟตรีเกลียวกันในท่อไม่เป็นระเบียบนะครับใช้เวลาในการทำงานเนี่ยยาวนานไม่ทันเวลาในคาบเรียนไม่ทันเวลาประเมินผลการเรียนในคาบเรียนครับ นักเรียนเกิดความเครียดเนื่องจากว่า ทำงานไม่ทันเวลานะครับสิ่งเหล่านี้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะผู้สอนเนี่ย เล็งเห็นว่าจะทำอย่างไรถึงจะแก้ปัญหาณจุดนี้ได้จึงได้คิดชุดฝึกการร้อยสายไฟท่อขึ้นมาเนี่ยเพื่อข้ามขั้นตอนการที่จะให้นักเรียนเนี่ยสร้างโครงสร้างท่อแล้วถึงขั้นตอนการร้อยสายนะ เราข้ามขั้นตอนการติดตั้งโครงสร้างท่อซะโดยการเราสร้างโครงสร้างท่อให้กับเด็กนะเป็นโครงสร้างท่อที่ตายตัวนะครับแล้วก็ ดีไซน์ใบงานดีไซน์วงจรนะครับตามเงื่อนไขที่เราต้องการนะเพื่อวัดประสิทธิภาพเด็กแล้วก็ให้เด็กได้ทำการ อ่านวงจรแล้วก็ทำการร้อยสายไฟในท่อตามเงื่อนไขของใบงานนั้นๆนะซึ่ง หลังจากที่เด็กเนี่ยผ่านการฝึกชุด ฝึกนี้แล้วเนี่ยเด็กก็จะเอาทักษะเนี่ยที่เกิดจากการฝึกของสื่อเนี่ยไปใช้ในการทำใบงานต่อไปนะครับ ส่วนประกอบของสื่อนะจะประกอบไปด้วย นะตู้ load center จะประกอบไปด้วย การดัดท่อข้ามสิ่งกีดขวาง สร้างสถาน จำลอง การเดินท่อข้ามสิ่งกีดขวาง นะติดตั้งอุปกรณ์ จุด แยกของสายของท่อนะครับ ติดตั้งโหลดจำลอง เช่นหลอดไฟนะติดตั้ง เอฟ เอส Box เพื่อทำการติดตั้งสวิตช์หรือเต้ารับนะครับนะเพราะชุดฝึกชุดนี้นะจะสามารถสร้างเงื่อนไขในการทำงาน ได้หลากหลายมากนะแยกไปตามเงื่อนไขตามวงจรที่ต้องการนะครับ ขั้นตอนการใช้สื่อเนี่ยนะครูผู้สอนเนี่ย จะทำการอธิบายนะ ส่วนประกอบของของ ของของชุดฝึก และก็จะอธิบายนะตำแหน่งของอุปกรณ์ไฟฟ้าที่จะต้องถูกติดตั้งอยู่ในโครงสร้างของท่อ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ย ได้ศึกษาวงจรตามใบงาน และก็ทำการดึงสายนะผู้เรียนเนี่ย จะต้อง ศึกษาว่า ท่อแต่ละเส้นเนี่ย ที่จะดึงสายเนี่ยจะต้องดึงสายขนาดเท่าไหร่นะจะต้องดึงสายกี่เส้นในท่อนั้นๆ เพื่อที่จะ ให้ได้สร้างงานวงจรตามฟังก์ชันที่ต้องการนะครับ หลังจากนั้นอพอนักเรียนได้ปฏิบัติ กับชุดฝึกแล้วเนี่ยก็จะไปสร้างงานตามใบงานต่อไปนะดังตัวอย่างในภาพเนี่ย เป็นใบงานในการ เดินโครงสร้างท่อร้อยสาย นะของท่อ พี วี ซี นะนักเรียนก็จะใช้ทักษะที่ใช้กับชุดฝึกเนี่ยมาทำการร้อยสายไฟในท่อนะ เพราะฉะนั้นผู้ตรวจเนี่ยหลังจากที่ทำงานเสร็จแล้วเนี่ยผู้ตรวจได้ประเมินเนี่ยปรากฏว่าสายไฟที่นักเรียนร้อยเนี่ยปรากฏว่าเกิดความเสียหายน้อยมากถึงขั้นไม่มีเลยนะครับและการตีเกลียวของสายเนี่ยก็จะไม่เกิดขึ้นด้วยนะอันนี้คือข้อดีของของสายไฟนะครับสองเท่าที่สังเกตเห็นก็คือระยะเวลาในการดึงสายไฟของนักเรียนเนี่ยเร็วขึ้นมีความชำนาญมากขึ้นนะครับ บางกลุ่มเนี่ยนะพอถึงขั้นตอนการดึงสายเนี่ย นะใช้เวลาน้อยมากนะบางกลุ่มก็อย่างที่งานที่เห็นนะครับท่านอาจารย์ จะใช้เวลาไม่เกินประมาณครึ่งชั่วโมงก็สามารถดึงสายเสร็จแล้วนะครับ อันนั้น สไลด์หน้านี้นะครับผมสรุป ปัญหาเรื่องของการการการใช้ชุดฝึกก่อนการใช้และหลังการใช้นะครับ ก่อนการใช้เนี่ย นักเรียนต้องเสียเวลาสร้างโครงสร้างท่อนะ สองนักเรียน นะต้องรีบทำงานให้ทันกับค่าเวลาที่เรียน สาม ผลเสียที่เกิดขึ้นกับสายไฟฟ้า กับฉนวนของสายไฟฟ้า สี่นักเรียนมีความเครียดในการทำงานให้ทันกับเวลา นะพอ นักเรียนได้ทำการใช้ชุดฝึกนะได้ฝึกทำการใช้ชุดฝึกนะตามเงื่อนไขใบงานต่างๆแล้วเนี่ย หลังจากการใช้ฝึกแล้วเนี่ย นักเรียน มาทำงานในใบงานต่อๆไปเนี่ยซึ่งมีองค์ประกอบของโครงสร้างท่อเนี่ย นะ จะทำให้นักเรียนเกิดความชำนาญนะมีเทคนิคในการร้อยสายนะครับ สายได้เกิดความเสียหายน้อยลงนะ ผู้สอนสามารถปรับงานให้เหมาะสมกับเวลาได้นะครับตัวนี้นะฮะ ผลจากการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ นะประสิทธิภาพของการใช้ชุดฝึกนะครับจะสังเกตเห็นว่าอัตรา อัตราส่วนก่อนเรียนและหลังเรียนเนี่ย มีค่าสูงกว่าเกณฑ์นะครับถือว่าชุดฝึกการร้อยสายไฟในท่อมีประสิทธิภาพและสามารถนำไปใช้ในการเรียนการสอนได้ สำหรับผลสัมฤทธิ์ก่อนการเรียนและหลังเรียนเนี่ย โดยการใช้ชุดฝึกการร้อยสายไฟในท่อนะครับ สังเกตว่า จะมีนัยสำคัญทางสถิติที่ในระดับ ศูนย์จุดห้า ซึ่งเป็นไปตามสมมติฐานนะ ส่วนผลการศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อชุดฝึก ปรากฏว่าหัวข้อเนี่ยที่ให้ที่สำรวจความพึงพอใจเนี่ยอยู่ในระดับดีมากเลยหกหัวข้อ ยกเว้นหัวข้อที่สิบเนี่ยชุดฝึกมีความน่าสนใจในดึงดูดความสนใจเนี่ยของผู้เรียนเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง ครับ และนี่คือภาพรวมสรุปทักษะ ที่เด็กสามารถเอาไปต่อยอดได้นะครับ เด็กสามารถเอาทักษะตัวนี้เนี่ย ไปใช้ในการแข่งขันทักษะวิชาชีพในในสาขาการติดตั้งไฟฟ้าและการควบคุมมอเตอร์ของระดับอาชีวะได้นะครับซึ่งเราก็สามารถที่จะสร้างผลงานเป็นตัวแทนระดับจังหวัด นะระดับภาคและก็ไปถึงระดับประเทศมาแล้วนะครับนะหรือแม้กระทั่งการเอาไปประกอบวิชาชีพสร้างงานจริง นะซึ่งสมัยนี้การเดินสายไฟร้อยท่อเนี่ย เป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลายนะเป็นการเดินสายไฟแบบสไตล์ loft นะนิยมในพวกตามร้านคาเฟ่ร้านกาแฟเป็นต้นนะครับและเพื่อการเตรียมความพร้อมในการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานระดับสองต่อไปนะครับและนี่คือผลงานการฝึกการเรียนที่จะทำให้ผู้เรียนได้ไปต่อยอดในอนาคตได้ นะและสิ่งที่จะต่อเติมเพิ่มเติมนะของชุดฝึกเนี่ย ผมคิดว่า เราอาจจะสร้างชุดฝึก หลายๆแผงแล้วก็เอามาเป็นจิ๊กซอว์ต่อด้วยกันเป็นภาพรวมของระบบไฟฟ้าขนาดใหญ่ขึ้นนะสิ่งที่จะขยายต่อยอดจากชุดฝึกนี้นะครับท่านอาจารย์นะครับ ผมขออนุญาตนะ จบการ present ขอบคุณมากครับ